จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ครับสำหรับนักวอลเลย์สาวไทยในวันนี้นะครับวันวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs> วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามที่สองนะครับที่ประเทศมาเก๊าครับทีมสาวไทยครับจะพบกับทีมสาวโดมินิกันนะครับก่อนอื่นครับสวัสดีครับพบกับเก่งเกี้ยวกาดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับของสาวไทยกับการแข่งขันเนชั่นลีกสนามที่สองนะครับที่มาเก๊านะครับวันนี้จะทำการแข่งขันในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับหรือว่า สามโมงเย็นนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับพบกับสาวโดมินิกันนะครับสำหรับสาวไทยนะครับในสนามแรกนะครับแข่งไปแล้วสี่นัดนะครับยังไม่มีแต้มเลยนะครับแพ้ทั้งสี่นัดเลยนะครับแต่ว่าก็เก็บมาได้สามเซตนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่เหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับแฟนวอลเลย์บอลคาดหวังว่าน่าจะชนะเกาหลีใต้นะครับในนัดสุดท้ายของสนามแรกแต่ว่าก็พลาดท่าแพ้ไปทำให้มีเรื่องราวดราม่ามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแฮชแท็กไล่โค้ชนะครับแฮชแท็กไล่นายก จะทำได้ไหม นายกสมาคมวอลเลย์บอลนะครับแต่ผลปรากฏว่าก็ไม่มีผลอะไรนะครับก็ยังเป็นโค้ชยะนะครับยังทำหน้าที่เป็นโค้ชอยู่เช่นเคยนะครับแต่ก็ได้มีการปรับทัพกันเล็กน้อยนะครับสำหรับสนามที่สองนี้ก็จะใช้มือเซตนะครับเป็นน้องนุกนิก
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
จะทำได้บ้าง เป็นตัวหลักนะครับสำหรับน้องนุกนิกน้องณัฐนิชาใจแสนนะครับแล้วก็ยังจะได้น้องเพียวนะครับอัชราพรคงยศนะครับกลับมาเป็นตัวตบหัวเสานะครับก็เรียกว่า ก็น่าจะ คึกคักขึ้นมาหน่อยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สภาพจิตใจของนักกีฬานะครับเพราะว่าวันนี้เป็นนัดแรกนะครับเรามาดูสถิติกันนะครับสำหรับการพบกันนะครับของสาวโดมินิกันกับสาวไทยนะครับ หกนัดนะครับที่เคยเจอกันมาสาวไทยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับอีกห้านัดเราแพ้รวดเลยนะครับแล้วก็อันดับตารางคะแนนนะครับของเนชั่นลีกในตอนนี้สาวโดมินิกันนะครับอยู่อันดับที่สิบนะครับชนะไป สองนะครับมีอยู่หกคะแนนส่วนสาวไทยอยู่อันดับที่สิบห้าจากสิบหกทีมนะครับยังไม่มีคะแนนเลยนะครับส่วนอันดับ ranking โลกนะครับสาวโดมินิกันนะครับก็อยู่อันดับที่เก้าส่วนสาวไทยนั้นก็อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับถึงแม้ว่าเขาเรียกอะไรทั้งผลงาน ทั้งสถิติการเจอกันเราอาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าความสวยความน่ารักของเราสาวไทยนักกีฬาสาวไทยของเรานั้นกินขาดเลยนะครับผมเชียร์สาวไทยอยู่นะครับสำหรับการแข่งขันวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับถึงแม้ว่าจะสู้ไม่ได้แต่ยังไงก็ต้องสู้นะครับก็ขอให้นะครับเหล่าบรรดาชาวไทยนะครับช่วยส่งกำลังใจส่งแรงใจเชียร์ไปให้กับสาวนักกีฬาไทยในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้ติดตามได้ทางช่องเจ็ดนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่า สามโมงเย็นนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับทัพนักวอลเลย์สาวไทยกันครับ